สวัสดีครับพบกับ The Best ทีเด็ดบอลนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 2 กันยายน 2565 นะสรุปทีเด็ดเมื่อวานที่ให้ไปนะครับเมื่อวานนี้ให้ไป 3 คู่นะครับ คู่แรกนะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคู่เลสเตอร์ซิตี้พบกับแมนยูนะคู่นี้ให้อยู่ รองทีมเจ้าบ้านนะครับในเรทครึ่งลูกหรือว่าเรทปปนะจบไปที่ 0-1 ก็ตายเต็มนะครับส่วนคู่ที่ 2 เป็นกันโชเซราอิตาลีนะอาตาลันตาพบกับโตริโนคู่นี้ก็ให้อยู่รองทีมเยือนในเรทครึ่งลูกครบ1เลยนะจบไป 3-1 ตายเต็มนะครับส่วนคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายก็เป็นบอลฮอลแลนด์พรีเมียร์นะเอซัดอันมานะพบกับไนเมเกนคู่นี้ให้อยู่รองทีมเยือนในเรท1ลูกครบครึ่งหรือว่า1ลูกนะจบไปที่ 1-1 กินเต็มนะครับแล้วก็ VIP เมื่อวานที่ให้ไปเป็นเดนมาร์กดิวิชั่น1นะฮาวีโดฟนะครับพบกับโฮโบคู่นี้ก็ให้อยู่สูงเต็มเกมในเรท2ลูกครึ่งครบ3จบไปที่ 6-0 นะครับกินตั้งแต่ครึ่งแรกเลย ก็ VIP ยังบวกอยู่นะ VIP ช่วยชีวิตไว้นะครับ วันนี้ก็คัดมา3คู่เหมือนเดิมนะก่อนจะไปให้ทีเด็ด3คู่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะกับกลุ่ม VIP ฟุตบอลนะครับภายในกลุ่มเนี่ยก็มีเซียนนำหลายท่านเลยนะ ใครที่ยังไม่มีกลุ่มหรือว่ายังไม่มีคนนำเล่นนะครับเนี่ยก็แอดไลน์เดอะเบสตามที่ข้างบนนี้ได้เลยนะ วันนี้เนี่ย3คู่นะครับคัดมาให้เป็นบอลลีกใหญ่เกือบทั้งหมดเลยนะ คู่แรกนะครับเป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะพบกับโฮฟเฟนไฮม์คู่นี้ก็จะเตะในเวลา 01:30 นะครับ เลทเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์นะต่อที่เลท1ลูกนะสกอร์สูงเต็มเกม3ลูกครึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้กันก่อนดีกว่านะ คู่นี้นะครับ5นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ที่เก็บชัยไปได้3เสมอไป1แล้วก็แพ้ไป1นะแต่ละนัดก็ถือว่ายิงกันเยอะนะ ยิงกัน4ลูกขึ้นเลยนะครับหรือว่า3ลูกขึ้นนั่นเองนะก็ถือว่าสกอร์สูงเนี่ยน่าเล่นมากๆเลยนะสำหรับคู่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะ10นัดหลังสุดของดอร์ทมุนด์นะครับเก็บชัยไปได้ทั้งหมด6นัดนะครับเสมอเป็น1แล้วก็แพ้ไปถึง3ซึ่งผลงานในลีก4นัดล่าสุดเนี่ยก็เก็บชัยไปได้ทั้งหมด3แล้วก็เสมอแล้วก็แพ้เป็น1นะก็โดยรวมเล่นนอกบ้านดีนะส่วนเล่นในบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับดอร์ทมุนด์นะครับส่วนทีมเยือนอย่างโฮฟเฟนไฮม์นะครับ10นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้ทั้งหมด7นัดนะเสมอไป2แล้วก็แพ้ไป1นะครับภายในลีกก็ฟอร์มคล้ายๆดอร์ทมุนด์เลยนะเก็บชัยไปได้3แล้วก็แพ้ไป1นะครับผลงานโดยรวมก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะคู่นี้สูสีกันน่าดูนะครับ ในวันนี้เนี่ยทีมอันดับ5ต่ออันดับ4กับอันดับ5มาเจอกันแล้วก็มาต้องมาแย่งแต้มกันนะคาดว่าวันนี้เนี่ย โฮฟเฟนไฮม์เนี่ยไม่น่าจะยอมดอร์ทมุนด์นะแล้วก็ดอร์ทมุนด์ก็ไม่ยอมโฮฟเฟนไฮม์เหมือนกัน คู่นี้ขอให้อยู่ต่ำเต็มเกมไปเลยละกันนะครับในเรท3ลูกครึ่งนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับเป็นฟุตบอล ลาลิก้าสเปนนะเซลตาบีโก้พบกับคาดิสคู่นี้ก็จะเตะในเวลาตี 2ตรงนะครับเลทเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่าง บีโก้นะครับเซลตาเนี่ยต่อที่เลทครึ่งลูกครบ1แล้วก็สกอร์สูงเต็มเกม2ลูกครบครึ่งนะน้ำล้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้กันก่อนดีกว่านะครับ5นัดหลังสุดนะครับคู่นี้ที่เจอกันก็เป็นเจ้าบ้านที่เก็บชัยไปได้2เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป1นะครับหากไม่นับปี 2016 เนี่ย4นัดล่าสุดก็ถือว่าสูสีกันอยู่นะคู่นี้นะกินกันไม่ค่อยลงนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะ10นัดหลังสุดนะของเซลตาเนี่ยเก็บชัยไปได้แค่3เสมอไป3แล้วก็แพ้ไปถึง4นะครับซึ่งผลงานโดยรวมภายในลีก3นัดที่เปิดฤดูกาลมาก็เก็บได้แค่4แต้มเท่านั้นเองนะผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับเซลตาบีโก้นะครับในลีกเนาะส่วนทีมเยือนอย่างคาดิสนะครับไม่ต่างกันเลยนะ10นัดหลังสุดเก็บชัยได้แค่3เสมอเป็น1แล้วก็แพ้ไปถึง6นัดเลยนะครับ6นัดล่าสุดเนี่ยแพ้รวดเลยนะก็ถือว่าฟอร์มแย่กันทั้งคู่นะครับแต่ว่าเป็นคาดิสที่แย่กว่าเท่านั้นเองนะ ในวันนี้เนี่ยหากดูจากอันดับแล้วก็เรทที่เปิดมาเนี่ยบวกกับสถิติเนี่ยคนน่าจะไปต่อเซลต้าเยอะนะเพราะว่า ต่อแค่ครึ่งลูกควบ1เองนะก็คาดว่าจะเก็บแต้มไปได้นะแต่คู่นี้ผมขอให้อยู่รอง ทีมเยือนในเรทครึ่งลูกควบ1ละกันนะคู่ที่2นะลองคาดิสได้เลยนะ ส่วนคู่ที่3คู่สุดท้ายนะเป็นบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่าง เบนฟิก้าพบกับวิเซล่านะคู่นี้ก็จะเตะในเวลาตี 1ตรง เลยเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าต่อที่เรท2ลูกนะสกอร์ไหลขึ้นมาจาก1ลูกครึ่งครบ2นะ แล้วก็สูงเต็มเกมเนี่ย3ลูกครบครึ่งเองนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้กันก่อนละกันนะ คู่นี้นะครับเจอกันน่ะ4นัดหลังสุดเนี่ยเป็นเจ้าบ้านที่เก็บชัยไปได้หมด3และเสมอเป็น1นะครับซึ่งผลงานก็ชัดเจนอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นชื่อชั้นหรือนักเตะนะครับเบนฟิก้ามีความเหนือชั้นกว่านะ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับ10นัดหลังสุดของเบนฟิก้าเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะเก็บชัยได้ทั้งหมด10นัดรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลลีกบอลกระชับมิตรหรือว่าบอล ถ้วย UCL นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับเบนฟิก้าฤดูกาลนี้นะครับส่วนทีมเยือนอย่างวิเซล่าเนี่ย10นัดหลังสุดเก็บชัยได้แค่3เสมอไป2แล้วก็แพ้ไปถึง5นัดนะครับ ซึ่งผลงานในลีกก็ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับทีม กลางตารางอย่างวิเซล่านะครับแต่ในวันนี้เนี่ยหากดูจากเรทแล้วก็สกอร์ที่เปิดมาเนี่ย ถึงจะต่อเยอะก็จริงนะแต่เบนฟิก้าเนี่ยต้องการพักนักเตะนะเพราะว่าเพิ่งไป เตะล่าสุดเนี่ยก็วันที่ 31 ที่ผ่านมานี่เองเพิ่งได้พักแค่วันเดียวเนี่ยคาดว่าวันนี้น่าจะเซฟอยู่นะครับ เอาเป็นว่าคู่นี้ให้อยู่รองวิเซล่าในเรท2ลูกเลยแล้วกันนะคู่ที่3นะครับ สรุปทีเด็ด 3 คู่วันนี้นะครับ ก็คู่แรกดอร์ทมุนด์พบกับโฮฟเฟนไฮม์คู่นี้ให้ต่ำเต็มเกมในเรท3ลูกครึ่งนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 เซลตาบีโก้พบกับคาดิสคู่นี้ให้อยู่รองคาดิสในเรทครึ่งลูกควบ1นะครับ คู่สุดท้ายก็เป็นเบนฟิก้าพบกับวิเซล่าคู่นี้ให้รองวิเซล่าในเรท2ลูกเลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะลากันไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเดอะเบสให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ฟุตบอลก็เตะดึกนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับกลุ่ม VIP ฟุตบอลหรือว่ากลุ่ม VIP บาคาร่านะครับ มีเซียนนำแล้วก็จบกำไรทุกวันนะ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ